โอไฮโอโกไซมัส
วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับศาสนา
ชินโตนะครับ
วันนี้นะครับเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในของศาสนาชินโตนะครับมาพูดคุยกัน แต่ต้องอธิบายให้เข้าใจโดยกำหนดเวลาไว้ไม่เกินคนละ 30 วินาทีนะครับ เรามาดูกันครับว่าผู้เชี่ยวชาญคนไหนจะอธิบายว่ายังไงกันบ้างครับ ไปกันเลย
เอาละครับเรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญคนแรก คุณโต้ครับ วันนี้นะครับ คุณต้องพูดในหัวข้อของประวัติความเป็นมาภายใน 30 วินาที เริ่มครับ
ศาสนาชินโตนะครับ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 117 ปีก่อนพุทธศักราชนะครับ โดยคิดตามสมัยพระเจ้าจินมูเทนโนนะครับจักรพรรดิองค์แรกนะครับคำว่าชินโตนะครับ มาจากภาษาจีนนะครับ แต่ออกสำเนียงญี่ปุ่นครับเขามาจากคำว่าเชนเต่าครับ เชนหรือชินนะครับ แปลว่าเทพเจ้าครับ ส่วนคำว่าเต่าแปลว่าทางครับ เมื่อรวมกันเป็นแปลว่าทางเดินของพระเจ้าครับ ศาสนาชินโตนะครับ เป็นศาสนาเทวนิยมนะครับ นับถือเทพเจ้ามากมายนะครับ เทพเจ้ามีทั้งเทพเจ้าแท้และเทพเจ้าที่มาจากมนุษย์ครับ อีกทั้งยังมีเทพเจ้าที่มาจากสัตว์ด้วยครับ เทพเจ้าส่วนใหญ่จะสิงสถิตอยู่ตามธรรมชาติครับ ศาสนาชินโตแบ่งออกเป็น5มีทั้งหมด5สมัยครับ ขอบคุณครับ
ผู้นำของสถาบันนะคะ ท่านยามากะโซโกนะคะ ท่านนำคำสอนของลัทธิขงจื้อค่ะ พุทธศาสนาและความเชื่อแบบชินโตมาผสมผสานกันค่ะ พัฒนาไปเป็นลัทธิบูชิโดค่ะ เป็นหลักประพฤติปฏิบัติของซามูไรญี่ปุ่นในสมัยนั้นค่ะ มีแนวปฏิบัติแบบนี้ค่ะ คือ 1ซามูไรทุกคนต้องอยู่ในสังกัดของเจ้านายในระบบศักดินาค่ะ และต้องมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีอย่างมั่นคงค่ะ มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณค่ะ 2ค่ะซามูไรต้องมีความกล้าหาญไม่กลัวตายค่ะ 3ซามูไรต้องมีเกียรติศักดิ์ศรีค่ะ 4ซามูไรต้องสุภาพอ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตนต่อเจ้านายค่ะ 5ซามูไรต้องมีความเที่ยงตรงและช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากค่ะ คำสอนของลัทธิบูชิโดนะคะ ต่อมามีผู้นิยมมาปฏิบัติจนกลายเป็นวิถีชีวิตแบบชินโตค่ะ กล่าวได้ว่าเป็นหลักธรรมคำสอนในการดำเนินชีวิตของชินโตเลยก็ได้ก็ว่าได้ค่ะ มีหลักธรรมแนวปฏิบัติ 4 ประการดังนี้ค่ะ คือ 1 มีความคิดที่เบิกบานค่ะ 2 มีความคิดที่บริสุทธิ์สะอาดค่ะ 3 มีความคิดที่ถูกต้อง 4 มีความคิดที่เที่ยงตรงค่ะ
เชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญคนต่อไปนะครับ คุณฮาร์ทครับ คุณต้องพูดในหัวข้อของชินโตโดยรวมภายใน 30 วินาที เริ่มครับ
ชินโตโดยรวมนะครับคัมภีร์สำคัญของศาสนาชินโตคัมภีร์มีทั้งหมด7คัมภีร์มีคัมภีร์สำคัญเพียง2คัมภีร์คือโคชิกิแล้วก็ คัมภีร์นิฮงกิหรือฮอนโชกิครับ
ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญต่อไปนะครับ คุณตั้มครับ ในหัวข้อของเป้าหมายสูงสุดของศาสนาชินโตนะครับ ภายในเวลา 30 วินาที เริ่มครับ
ศาสนาชินโตนะครับให้ความสำคัญกับโลกหน้าเหมือนกับศาสนาหงจื้อครับ วิญญาณนะครับจะวนเวียนอยู่กับลูกหลาน หากลูกหลานทำความดีอยู่เสมอวิญญาณเหล่านั้นจึงจะมีความสุขไปด้วยและจะอวยพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขครับ แต่ลูกหลานที่ประพฤติกรรมไม่ดีจะถูกวิญญาณลงโทษทำให้ครอบครัวเดือดร้อนครับ
ต่อมานะครับความเชื่อของศาสนาชินโตนะครับ เชื่อโชคลางและไสยศาสตร์นะครับ โดยในแต่ละหมู่บ้านจะมีความเชื่อในหมู่บ้านก็จะมีที่บูชาวิญญาณในบ้านแล้วก็มีหินกามิอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านครับ นี่แล้วก็หลักฐานสำคัญของศาสนาชินโตนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เลยก็คือประตูโทรีนะครับที่จะเป็นประตูเสาไม้สีแดงมีเสาด้านตั้งสองต้นด้านงอสองต้นนะครับเรียกว่าประตูโทรีเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาชินโตครับ วันสำคัญของศาสนาชินโตนะครับได้แก่วันปีใหม่โอโชงัตสึวันหลังจากปีใหม่โอมิโซกะเทศกาลดอกไม้ฮานามิแล้วก็ยังมีวันสำคัญอีก2วันนะครับ ก็คือวันเด็กผู้ชายและวันเด็กผู้หญิงครับ แล้วเราก็จะได้ไปพบกันในคลิปวิดีโอครับ ต่อไปนะครับเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญคนต่อไปนั่นก็คือคุณก๊อฟครับ คุณก๊อฟนะครับวันนี้เราจะถามคุณก๊อฟเกี่ยวกับหลักการสำคัญเกี่ยวกับประชาโดยไม่ให้เกิน 30 วินาทีครับเรียนเชิญครับ
เรามาดูปรัชญาแรกกันนะครับ ปรัชญาความภักดีต่อบรรพบุรุษนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยความภักดีต่อบรรพบุรุษมีอยู่ 2 อย่างครับคือต่อเทพและบรรพบุรุษที่เป็นมนุษย์นะครับบรรพบุรุษเทพก็คือดวงอาทิตย์และบรรพบุรุษมนุษย์ก็คือองค์จักรพรรดินั่นเองนะครับ ต่อมานะครับปรัชญาความภักดีต่อครอบครัวนะครับ ความกตัญญูถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของศาสนานี้เลยนะครับ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีลำดับความสำคัญรองมาจากจักรพรรดินั่นเองนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการตัวอย่างการแสดงความเคารพของศาสนาชินโตครับ โดยขั้นแรกเราจะโค้งคำนับสองครั้งปรบมือสองครั้ง แล้วโค้งคำนับหนึ่งครั้งครับ เป็นการทักทายเทพเจ้าเมื่อเราได้มาสักการะนะครับจะปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ ต่อไปนะครับ พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับศาสนาชินโตในประเทศไทยครับ เราไปดูวิดีโอกันได้เลย ไปกันเลย
ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ไปที่ศาลเจ้าญี่ปุ่นนะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถึงจะถูกต้องค่ะ ก็จะมีมิโกะนี่แหละค่ะที่จะเป็นผู้ที่มาบอกเรานะคะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ อย่างตรงนี้คืออะไรคะมิโกะ
ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปสักการะด้านในนะคะ เราต้องผ่านการชำระล้างก่อนนะคะ คือการล้างมือนะคะตักจากกระบวยได้เลยค่ะ ตักน้ำให้เต็มกระบวยนะคะ ล้างมือซ้ายก่อน ตามด้วยมือขวานะคะ รองน้ำจากมือซ้ายเพื่อที่จะบ้วนปากนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างมือซ้ายอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำที่เหลือเราก็จะล้างกระบวยนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วก็คว่ำได้เลยค่ะ
หญิงสาวในชุดฮากามะสีขาวแดง รับหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยประจำศาลเจ้าชินโต คือบทบาทของมิโกะหรือนักบวชหญิง หน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับศาลเจ้าชินโตประเทศญี่ปุ่น นอกจากการแนะนำผู้มีจิตศรัทธาให้สักการะเทพเจ้าอย่างถูกต้อง มิโกะยังเปรียบเสมือนหน้าตาของศาลเจ้า จึงต้องเป็นคนมีมารยาทบุคลิกดี ประพฤติตัวอย่างเหมาะสม ทั้งยังต้องเป็นหญิงพรหมจรรย์คอยสนับสนุนและช่วยงานนักบวชชาย ในประเทศไทยศาลเจ้าญี่ปุ่นแห่งแรกตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนญี่ปุ่นในไทย และเปิดโอกาสให้สาวไทยได้เข้ามาทำหน้าที่มิโกะด้วย
มิโกะนะคะ หน้าที่หลักๆก็จะจำขายเครื่องรางค่ะ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยภายในศาลเจ้าค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำวิธีการสักการะคนที่มาไหว้ศาลเจ้าค่ะ แล้วก็จะมีการรำบูชาในเทศกาลค่ะ หรือช่วยงานนักบวชในพิธีกรรมต่างๆ ก็เป็นคนชื่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ พอดีอย่างที่ทราบเนาะว่าศรีราชามีศาลเจ้าเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ก็เลยสนใจอยากมาทำตรงนี้ค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตหนึ่งก็อยากจะเป็นมิโกะครั้งหนึ่งค่ะ
もともと2000年前から、神道っていうのは日本独自の
มาซาฮิโร่ อาเบะ
もので、
ประธานศาลเจ้าชินโตศรีราชาเล่าว่า
仏教より前に日本に入ってきていて、
วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นอยู่คู่กับศาสนาชินโตมานานกว่า
もう生活の一部に
2,000 ปี
なっています。
อย่างเทศกาลปีใหม่
特に
คนญี่ปุ่นก็มักจะไปที่ศาลเจ้าชินโต
お正月、新年明けたら神社にお参りに行く、
เพื่อสักการะเทพเจ้าและอธิษฐานขอพร
何か受験の前に
ซึ่งในประเทศไทยมีคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
合格したいときは神社に行く、お正月新年明けたら神社にお参りに行く、
อย่างที่ศรีราชาก็มีคนญี่ปุ่นอยู่ราว
何か
6,000 คน
受験の前に
จึงอยากสร้างศาลเจ้าสำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวญี่ปุ่นในไทย
合格したいときは神社に行く、そういうのが習慣になっています。
การก่อตั้งศาลเจ้าชินโตศรีราชายังเกิดขึ้นจากความคิดของประธานศาลเจ้าที่อยากจัดเทศกาลแบกเกี้ยวมิโคชิในประเทศไทย ซึ่งประเพณีนี้จะไม่สามารถทำได้หากไม่มีการก่อตั้งศาลเจ้า ศาลเจ้าชินโตศรีราชาสร้างขึ้นตามแบบแผนการสร้างศาลเจ้าในญี่ปุ่น โดยมีการประดิษฐานเทพเจ้าอามาเทราซุโนะโอมิคามิ และเทพเจ้าอุคาโนะมิทามิ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และเกษตรกรรม คนส่วนใหญ่จึงนิยมมาขอพรด้านการงาน สุขภาพ และการมีชีวิตที่ราบรื่น ภายในยังมีการวางเครื่องสักการะ ทั้งเหล้าสาเก น้ำเปล่า ข้าวสาร เกลือ ปลาแห้ง และผักผลไม้ รวมถึงมีมิโกะคอยให้คำแนะนำในการสักการะอย่างละเอียดทุกขั้นตอน
神様をおみこしに移し、遷座してもらい
ประธานศาลเจ้าชินโตศรีราชายังบอกว่า แม้ศาลเจ้าแห่งนี้จะเปิดได้ราว 8 เดือน หากก็มีคนไทยและญี่ปุ่นเดินทางมาที่นี่กันเป็นจำนวนมาก จึงมีความตั้งใจให้ศาลเจ้าชินโตศรีราชา เป็นพื้นที่ในการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นในประเทศไทย โดยมีแผนจะจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมอีกหลายอย่าง เช่นการแบกเกี้ยวมิโคชิ หรือพาหนะของเทพเจ้า ที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้แบกเกี้ยวมิโคชิจะมีความสุข ซึ่งประธานศาลเจ้าก็หวังว่าในอนาคต คนไทยและคนญี่ปุ่นจะได้แบกเกี้ยวนี้ร่วมกัน เชื่อมสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น พัสชน พงษ์เพียจันทร์ ไทย PBS รายงาน